ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาที่ก้าวทันประกันภัยนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่ามีข่าวคราวอะไรที่เกิดขึ้นในวงการประกันของบ้านเราบ้างช่วงนี้ค่ะเป็นการพูดคุยกันนะคะมาพูดคุยสดๆในรายการเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะพูดคุยถึงธุรกิจประกันแต่ไม่ใช่ประกันอย่างเดียวค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกันว่าคนที่อยู่ในธุรกิจประกันเนี่ยสามารถนำความรู้ในด้านของการทำประกันการเป็นตัวแทนเนี่ยนะคะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญที่เราเชิญมาน่าสนใจมากเพราะเขาสามารถใช้ความรู้ตรงนี้มาสร้างธุรกิจของตัวเองทำการตลาดได้เป็นอย่างดีและตอนนี้นะคะประสบความสำเร็จอย่างมากอยากรู้ไหมคะว่าธุรกิจนี้คืออะไรเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะแนะนำกันเลยนะคะท่านแรกค่ะท่านคือกรรมการผู้จัดการนะคะของ N siri Resort and Hotel ค่ะคุณสิริกานต์ อ้นสนกรานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมาอีกท่านหนึ่งนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการบริหารและพัฒนาตัวแทนบริษัทอาคเนย์ประกันชีวิตและยังเป็นกรรมการผู้บริหารการตลาด
ใช่ค่ะ
N siri Resort and Hotel ด้วยนะคะคุณศมา อ้นสนกรานค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเราคุยกัน2เรื่อง2ประเด็นคือเรื่องของวงการประกันด้วยแล้วก็การทำธุรกิจส่วนตัวด้วยคือจริงๆหายากนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ทำอะไรก็มักจะทำไปด้านเดียวแต่นี้เราทำ2อย่างแต่เราได้ดีทั้ง2อย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะทราบมาค่ะว่าคุณสมาเนี่ยเป็นคนชวนคุณสิริการให้เข้าสู่วงการประกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นความสามารถอะไรในตัวของคุณสิริการคะ
ครับศักยภาพที่ผมเห็นนะฮะในช่วงนั้นก็คือว่าคุณสิริการเนี่ยเป็น detail ยาของบริษัท ขายยาแห่งหนึ่งนะครับ ระดับโลกนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกไม่เอ่ยนามบริษัทแล้วกันนะครับครับทีนี้ก็จะมีอยู่3ประเด็นที่มองเห็นศักยภาพนะครับเรื่องที่1ก็คือความรู้นะครับความรู้เกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวยาและความรู้เกี่ยวกับการรักษาโรคนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการรักษานะครับเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขายังมีความรู้ในเรื่องของการป้องกันด้วยนะครับนั่นก็คือความจำเป็นในการทำการประกันชีวิต
ค่ะ
นะครับและอีกที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามีเรื่องของฐานตลาดที่ดีนะครับมีบุคลากรทางด้านการแพทย์หลายท่านนะฮะที่เขารู้จักนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยท่านเหล่านั้นก็กลับกลายมาเป็นทีมงานนะครับต่อมาในอนาคตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วนี่คุณสิริการก็มีความมุ่งมั่นและก็มีการมองการไกลนะครับถ้าเกิดเขาจะทำสิ่งใดเนี่ยเขาจะต้อง ดูว่าสิ่งนั้นเนี่ยตอบโจทย์ได้ครบทุกมิติหรือเปล่า
ค่ะ
ครับมิติที่1ก็คือว่าบริษัทจะได้อะไร
อืม
นะครับธุรกิจประกันจะได้อะไร 2 ลูกค้าจะได้อะไร
ค่ะ
นะครับ 3 ผู้ทำงานหรือตัวแทนนั้นจะได้อะไร เมื่อตอบครบ3อย่างนะครับเขาจึงตัดสินใจทำครับ
ตอนนั้นคือเราเห็นศักยภาพของคุณสิริกานต์แน่นอน
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ต้องถามเจ้าตัวด้วยพอเขามาชวนตอนแรกเราไม่ได้รู้จักวงการประกันมาก่อน
ค่ะ
พอมาทำแล้วอ่ะทำไมถึงตัดสินใจทำก่อนดีกว่า
คือจริงๆยากนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งคุณสมาเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทอาคเนย์ก็จริง
ค่ะ
แต่ว่าเขาคือพี่ชายเรา
ค่ะ
เมื่อเป็นพี่ชายแล้วเนี่ยเราย่อมรู้ว่าอาจจะไม่ใช่ว่ามาเพราะเป็นน้องสาว หรือว่ามาเพราะเป็นเครือญาติ
อืม
เพราะว่าเราจะถูกเพ่งเล็งเป็นอย่างมากเลยว่าถ้าความสามารถเราไม่ถึงจะกลายเป็นเด็กเส้น
อืม
นะคะ แต่ว่าพี่ชายได้ตอบโจทย์อีกว่าได้ปักธงและตั้งธงแล้วว่าการทำธุรกิจประกันเนี่ยเป็นการทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วย
ค่ะ
แล้วก็สังคมที่เราอาศัยอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ ตราบใดก็ตามที่ทุกอย่างมีความเสี่ยง หากมีการประกันมาช่วย จึงไม่ควรปฏิเสธตัวนี้
ค่ะ
นะคะ แล้วส่วนหนึ่งคือมีส่วนพันธกิจที่ดี
อืม
ต่อคนที่ทำงาน
ค่ะ
นะคะ มีสังคมที่ดี มีฐานลูกค้าที่ดี เพราะฉะนั้นตัวประกันเนี่ย ในส่วนที่เคยเป็นตัวแทนประกันชีวิตมาก่อน 6 ปีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะสอนอยู่เสมอในเรื่องของแมนฮาการวิเคราะห์ในเรื่องของแมนนะคะ
อืม
แล้วก็ความวิเคราะห์ในเรื่องของ authority หรือการอำนาจตัดสินใจในการซื้อ แล้วก็ตัวของ need คือความต้องการของการซื้อประกัน
ค่ะ
ถ้ามีความเสี่ยง ดิฉันก็ขอย้ำว่าการประกันเป็นสิ่งที่ต้องการของทุกคนนะคะ
อืม
เพราะทุกคนมีความเสี่ยง
ค่ะ
แต่จะซื้อได้หรือไม่นั้นอยู่ที่
อืม
health ก็คือสุขภาพ ทุกคนมีสุขภาพที่ดีหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ถ้ามีก็ซื้อประกันได้หากไม่มีอาจจะต้องเป็น
อืม
ไปทำให้มีสุขภาพที่ดีซะก่อนถึงจะทำประกันได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ attitude ค่ะ คือความรู้สึกหรือทัศนคติที่ดี
ค่ะ
ต่อประกัน แล้วก็สินค้า แล้วก็ตัวคนขาย
ค่ะ
รวมทั้งตัวบริษัทที่ขายด้วย
ค่ะ
นะคะ เมื่อคิดได้อย่างนั้นเราตอบได้ ธุรกิจนี้ ก็เป็นธุรกิจที่สดใส แล้วก็เมื่อเรามีแมนหาที่ดีและตอบโจทย์ได้
อืม
ก็ไม่น่าจะต้องปฏิเสธธุรกิจนี้
ค่ะ
รวมทั้งสามารถที่จะก้าวไปสู่ธุรกิจอื่นได้อีกค่ะ
ค่ะ ค่ะตัดสินใจทำก็ทำ6
ค่ะ
ปีประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
รู้จักคนเยอะแยะมากมาย
มากมายค่ะ
นะคะจนตอนนี้อย่างที่บอกว่ามาทำธุรกิจรีสอร์ทของตัวเองชื่อว่า N siri resort นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความคิดทำไมถึงอยากจะเปิดรีสอร์ทเพราะว่าทำประกันจริงๆนะได้ยินมาว่าถ้าคนทำประกันแล้วประสบความสำเร็จนี่รวยนะ รวยอยู่แล้วด้วยถูกปะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เคยได้ยินไหมคะคุณปูว่า เมื่อคนรวยแล้วสิ่งที่ต้องคิดเนี่ยคือการตอบแทนหรือสังคม หรือว่า CSR เป็นสิ่งที่คนไม่ว่าจะคุณบิลเกตหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตาม
อืม ค่ะ
ถ้าเขามีการเป็นผู้ให้การร่ำรวยของเขาจะยืนยาว
อืม
นะคะ จึงได้คิดว่าในส่วนของโรงแรมเอ็นสิริรีสอร์ทที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ เพราะว่าเรามุ่งเน้นเสมอนะคะ
ค่ะ
คุณสมาว่าเราเนี่ย รักธุรกิจบริหาร
ค่ะ
รักธุรกิจบริการ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็ต้องช่วยเหลือผู้นำฝ่ายขายด้วยเพราะว่าการจะเป็นผู้นำได้นั้นน่ะโชกโชนมากเลยเหนื่อยมากนะคะ
อืม ค่ะ
บางครั้งโรงแรมอาจจะไม่เข้าใจหรือสถานที่ไม่เข้าใจว่านักขายต้องการอะไร
อืม
ผู้นำฝ่ายขายต้องการอะไรแต่เราเข้าถึงเราเข้าใจการ
ค่ะ
พัฒนาตัวแทนเป็นอย่างดี เมื่อเราเข้าใจแบบนี้ถนนทุกสายก็จะมุ่งหน้าเข้ามาที่ N siri resort ทั้งธุรกิจขายตรง
อืม ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจประกันชีวิตธุรกิจบริการต่างๆนะคะก็
ค่ะ
N siri resort ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี
พูดง่ายๆคือพอเราอยู่วงการประกันปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่าจริงๆแล้วประกันเนี่ยต้องการที่สมมุติว่าต้องการห้องประชุม
ใช่ค่ะ
พบปะตัวแทนรีครูทคนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราหาสถานที่ไม่ได้นะคะนี่แหละคือทำเพื่อรองรับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เริ่มต้นจากการรองรับ
ค่ะ
ด้านงานประกันชีวิตซะก่อน
ขั้นต้นเนี่ยคือสิ่งที่ว่าทำยังไงนะเราจะช่วยนักขายได้แล้วก็ผู้นำฝ่ายขายให้แบ่งเบาภาระของผู้นำฝ่ายขายได้เป็นอย่างดี
อืม ค่ะ ต้องบอกว่าแต่ว่าทำได้ต้องรวยนะแหมคนเราจะลงทุนธุรกิจรีสอร์ทได้เนี่ยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ได้เงินจากธุรกิจประกันแล้วก็จาก
จากประกัน
ธุรกิจหลายๆธุรกิจที่เข้ามาที่
อื ม
ให้โอกาสเรา
ค่ะ
นะคะก็ต้องตอบด้วยว่าเราก็ประสบความสำเร็จจากเพื่อนฝูงลูกค้าผู้นำฝ่ายขายแล้วรวมทั้งตัวแทนของเราที่เป็นผู้ที่น่ารักแล้วก็เสียสละเป็นอย่างมาก
อืม ค่ะ ค่ะ อืมต้องถามก่อนการทำรีสอร์ทถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็ถือว่ายากนะคะเราเอาความรู้ของประกันมาบริหารรีสอร์ทกันยังไงบ้างนะคะ
นะคะ ค่ะ เราต้องเข้าใจว่าธุรกิจประกันค่อนข้างจะเป็นธุรกิจที่มีมิติแล้วก็มีการสัมมนาเชิงวิชาการอย่างมาก
ค่ะ
นะคะระบบ RTMS เนี่ยที่อาจารย์เราเคยสอนมาตลอดเวลาเนี่ยคือเรื่องของ recruiting นะคะการชักชวนเชิญชวนนะคะการ
อืม ค่ะ
training คือการที่สอนคนที่ไม่รู้ให้เข้าใจในธุรกิจและให้เติบโตในธุรกิจได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการบริการธุรกิจรีสอร์ทก็ตามนะคะแล้วก็การ manage ก็คือทำให้เขาบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีให้ประสบความสำเร็จแต่ตัว
ค่ะ
supervisor เนี่ย คือตัวที่จะทำให้เขา สำเร็จแบบยั่งยืน
อืม
อย่างวันนี้ดิฉันเพิ่งกลับมาจาก รายการ งานของเมกาโชว์ของเมืองทองธานีดิฉันก็ไปออกบูธค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปออกบูธจอยเป็นลักษณะ Synergize กับบริษัท Wedding Fair
อืม
ในเมกาโชว์ของปี 2011 ที่เมืองทองธานีก็วิ่งมาอย่างหอบหืดเลยเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเข้ามาตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในจอยของเรื่องของการจัดเรื่องงานแต่งงานแล้ว wedding ด้วยแล้วนะคะเราขยายฐานไปในเรื่องของนั้นเพราะว่าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเป็นธุรกิจที่รองรับและรับรู้ตั้งแต่เราตื่นนอนจนหลับตา
ค่ะ เออค่ะ ทำ wedding ด้วยแล้ว ค่ะ ค่ะ
นะคะเขาจะเข้ามาดูแลทุกอย่างทั้งในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรการบริหารจัดการ
อืม
รวมทั้ง วัฒนธรรมของเชิงของเราเนาะถูกไหมคนป่วยเราก็ไปเยี่ยมนะคะไม่ป่วยเราก็ใส่ใจเอาการประกันเข้าไปช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
ค่ะป่วยแล้วหากไม่โชคดีไม่มีชีวิต เราก็ต้องไปงาน
อืม
นะคะทุกอย่างเนี่ยเราอยู่กับเขาตลอดทีนี้งานการจัดงานแต่งงานก็เป็นตัวต่อวิถีประชาอย่างหนึ่งเหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะตั้งแต่เกิดเดี๋ยวนี้มีประกันแล้วมีประกันเด็กคลอดแล้วนะคะแล้วก็มีประกันเด็กที่น่ารักแสนสดใสอนาคตเขาต้องเติบโตต่อไปเพราะฉะนั้นธุรกิจรีสอร์ทและโรงแรมเนี่ยเพียงแต่เป็นผู้ช่วยนักขายก็สำเร็จแล้วค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมนะคะ
เป็นผู้ช่วยผู้นำฝ่ายขายก็สำเร็จแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วสมาชิกเยอะอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่ค่ะเราเพียงแต่ช่วยเขาให้เขาสำเร็จพอเขาสำเร็จเขาก็กลับมาตอบแทนเรา
นะคะ ค่ะ
นะคะ
ทางด้านคุณสมาบ้างล่ะคะมีส่วนช่วยในการบริหารโรงแรมยังไงบ้าง
ครับผม เดิมจากการที่ผมเนี่ย recruit คุณสิริการเข้ามาสู่ธุรกิจนะครับประกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ ผมกลับกันนะฮะ เป็นฝ่ายผู้ถูก recruit นะฮะถูก recruit เข้ามาช่วยงานนะ
ให้มาช่วย
ใช่
ค่ะ
ครับซึ่งก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าครั้งหนึ่งก็เคย recruit เขาเข้ามาเขาก็มายังมาช่วยเราครับวันนี้เราคงจะต้องช่วยนะครับอย่างเต็มที่นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งเป็นความสำเร็จของครอบครัวนะครับและเป็นความสำเร็จของกลุ่มธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ก็คือธุรกิจสายงานประกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผ่านมานะครับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ทางโรงแรมนั้นได้มีการก้าวกระโดดและการเติบโตนะครับในหลาย ๆ เรื่องนะครับที่จะช่วยเหลือทางด้านของฝ่ายขาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ
อืม
MLM ธุรกิจ
ค่ะ
การขายอื่น ๆ นะครับแต่วันนี้เนี่ย
ค่ะ
เราอยากจะมุ่งเน้น นะครับที่จะให้ความสำคัญนะครับกับ เพื่อนนักขายของบริษัท ประกันชีวิต
ค่ะ
ทุกๆ บริษัทในเมืองไทยนะครับ
อืม
เป็นลำดับเป็นความสำคัญลำดับแรกๆแรกๆนะครับ
ลำดับแรกลำดับต้นเลยนะคะ
โดยเราอยากจะมีเป็นนวัตกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการ ขายและการพัฒนาทีมขายนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะมอบให้กับเพื่อนนักขายและผู้บริหารการขาย ทุกท่านนะครับโดยสิ่งนี้เนี่ยจะต้องตอบโจทย์กับเราได้หลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือว่า จะต้องช่วยเหลือผู้บริหารตัวแทนนะฮะกลุ่มประธานกลุ่มต่างๆนะครับ ผู้บริหารงานกลุ่มทั้งหลายแหล่ในธุรกิจประกันนะครับกับ2นะครับตัวแทนของ
ค่ะ
ประกันชีวิตในธุรกิจประกันทุกท่านนะครับจะต้องได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้นะครับ โดยสามารถที่จะเข้าถึงนะครับการบริการในระดับพรีเมียมของทาง โรงแรมได้ในหลาย
ค่ะ
ๆ ด้านนะครับ อันได้แก่เป็นที่ทราบดีนะครับ ก็คือโรงแรมก็ต้องมีห้องพัก
อืม
นะครับ มีการสัมมนานะครับ
ค่ะ
มีกีฬากอล์ฟนะครับ เพราะว่าเราอยู่หน้าสนามกอล์ฟธัญธานี
อา
มีฟิตเนส
ค่ะ
มีสปา
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คงจะเป็น basic นะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเสริมเข้ามานะครับ นั่นก็คือ กิจกรรมสันทนาการนะครับหรือที่เรียกว่า
อืม
team building หรือการพัฒนาทีมของท่านนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดแรลลี่การจัด team building นะครับขอฝากนะครับเพื่อนนักขายและผู้บริหารงานขายทุกท่านนะครับขอให้ท่านนำทีมเข้ามาเรามี
อืม
เจ้าหน้าที่ที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้กับท่านโดยที่ท่านไม่เหนื่อยนะครับโดยที่ท่านจะสามารถจะกลับไปแล้วเนี่ยนะฮะจะตอบได้เลยว่า
อืม
ทีมของท่านนั้นจะพัฒนาขึ้น อย่างก้าวกระโดด
ค่ะ
นะครับโดยให้เราเป็นผู้ช่วยในสิ่งนี้นะครับ
อ่าค่ะ
ครับเพราะว่าเราได้ รู้และเข้าใจในสิ่งที่ท่านต้องการ
ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ในธุรกิจนี้มาประมาณ 20 ปีนะครับเรารู้ว่าผู้บริหารงานขายนักขาย
ค่ะ
อะไรนะครับโดยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะผ่านนะฮะผ่านการใช้บัตรของทางโรงแรม
ค่ะ อืม
นะครับโดยมี เราจะออกบัตรในเรียกที่ว่า บัตร N Siri Enjoy Card
ค่ะ
นะครับผู้ที่ถือบัตรนี้เนี่ยจะมีเอกสิทธิ์นะครับที่จะมาใช้สิ่งต่างๆในโรงแรมได้นะครับ
อืมใช้ได้หมดทุกอย่างเลย
ทุกอย่างครับ
ค่ะแล้วมีส่วนลดพิเศษด้วย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเหรอคะอ๋อมีส่วนลด
มีส่วนลดพิเศษด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
พิเศษด้วย
ใช่ครับ
สำหรับนักขายเพียงแต่ยื่นบัตรไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามไม่ว่าจะบริษัทใดก็ตามนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราให้เอกสิทธิ์ตรงนี้เลยเพราะว่าเราเติบโตมาจากนักขาย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เราก็เติบโตมาจากผู้นำนักขายด้วยกันเพราะฉะนั้นเราเข้าใจว่าตอนนี้หัวอกเดียวกัน
อืม หัวอกเดียวกันเนาะเข้าใจทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ค่ะ
คิดอะไรยังไงเนี่ยรู้